สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหากันนะคะ ก่อนอื่นเลย คุณครูมีสถานการณ์ให้เด็กๆ ลองคิดดูนะคะ สถานการณ์ก็คือ ในระหว่างการแข่งขันวิ่งกระสอบ เมื่อใกล้ถึงเส้นชัย มะลิกำลังวิ่งนำกุหลาบอยู่ จากนั้นมะลิก็ถูกดาวเรืองวิ่งนำเข้าเส้นชัย เด็กๆคิดว่าแต่ละคนวิ่งเข้าเส้นชัยในลำดับที่เท่าไหร่กันบ้างคะ ติ๊กตอก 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 กริ๊ง หมดเวลาค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้หรือยังคะว่าใครเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่เท่าไหร่ นั่นก็คือ ดาวเรืองเข้าเป็นอันดับที่ 1 มะลิเข้าเป็นลำดับที่ 2 และกุหลาบเข้าเป็นลำดับที่ 3 นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการที่เด็กๆตอบได้แบบนี้แสดงว่าเด็กๆเนี่ยมีการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนั่นเองค่ะ เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาก็คือ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลที่สามารถอธิบายได้ โดยเหตุผลที่ใช้นั้นจะเป็นเหตุผลที่ได้จากกฎเกณฑ์ ข้อตกลง หรือจากประสบการณ์นั่นเอง เด็กๆจะนำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นเงื่อนไขในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วนะคะว่าการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาคืออะไร เรามาดูใบงานของเรากันดีกว่าค่ะ ใบงานเติมตัวเลข เด็กๆสังเกตนะคะ โจทย์เขาให้มาว่า ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงในตารางตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ เงื่อนไขที่ 1 ก็คือ เติมตัวเลขทุกช่องตามที่ระบุในแต่ละข้อ คือเขาจะให้ตัวเลขมาแล้วในแต่ละข้อนะคะ 2. ตัวเลขในคอลัมน์และแถวเดียวกันต้องไม่ซ้ำกัน เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมคะว่าคอลัมน์และแถวคืออะไร คอลัมน์ในที่นี้ก็คือแถวแนวตั้งอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าคอลัมน์ ส่วนแถวก็คือแนวนอนแบบนี้นะคะ ก็คือแถวค่ะ สังเกตนะคะ ในข้อที่ 1 เราจะมี 2 คอลัมน์ แล้วก็ 2 แถวค่ะ ข้อที่ 2 เราจะมี 3 คอลัมน์ แล้วก็ 3 แถวค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ เราจะมี 4 คอลัมน์ 1 2 3 และ 4 แล้วก็ 4 แถวค่ะ 1 2 3 และ 4 ค่ะ เด็กๆมาดูข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกให้เติมเลข 1 และ 2 เรามาดูกันนะคะ เขาให้เลข 1 มาแล้ว 2 ตัว เราดูซิว่าเราจะใส่เลข 1 ตรงไหนได้อีกหรือเปล่า ถ้าครูใส่เลข 1 ตรงนี้เป็นยังไงคะ ซ้ำทั้งคอลัมน์แล้วก็แถวเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเลข 1 ตรงนี้ใส่ไม่ได้ค่ะ ถ้าใส่เลข 1 ตรงนี้ล่ะคะ เช่นเดียวกันเลย ซ้ำทั้งคอลัมน์และก็แถวเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเลข 1 เราใส่ไม่ได้แล้วค่ะ มาดูเลข 2 นะคะ ถ้าเลข 2 ใส่ตรงนี้ คอลัมน์มันซ้ำไหมคะ คอลัมน์ก็คือแถวแนวตั้ง ซ้ำไหมคะ มี 2 แล้วก็มี 1 ไม่ซ้ำมีแววแล้วค่ะ ว่าจะใส่ได้นะคะ ต่อไปแถวเดียวกันค่ะ แถวเดียวกันก็คือแนวนอนแบบนี้นะคะ 2 กับ 1 ก็ไม่ซ้ำอีกค่ะ ดังนั้นแสดงว่าเราใส่ตรงนี้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่เลข 2 ตรงนี้ มันจะได้หรือเปล่านะ ใส่เลข 2 ตรงนี้ คอลัมน์ซ้ำไหมนะ ไม่ซ้ำค่ะ แสดงว่าใส่ตรงนี้น่าจะได้นะคะ มาดูแถวค่ะ ฟึบ ก็ไม่ซ้ำอีกค่ะ ดังนั้น 2 ก็ใส่ตรงนี้ได้ค่ะ ดังนั้นเราก็เลยได้คำตอบ 2 1 1 2 แบบนี้ค่ะ ส่วนข้ออื่นๆนะคะ เด็กๆก็ดูตามเงื่อนไขที่เขาให้มานะคะ สรุปแล้วนะคะ ใบงานเติมตัวเลขนี้เด็กๆใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหานั่นเอง หนูมีเงื่อนไขแล้ว หนูต้องแก้ไขปัญหาโดยหาเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ และเป็นไปตามเงื่อนไขนั้น มาตอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูฝันก็สวัสดีค่ะเด็กๆ สู้ๆนะคะ ไม่ยากเลย สวัสดีค่ะ